ในช่วงที่ผ่านมาเราพูดถึงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจลาวใช่ไหมครับคำที่ถูกใช้แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสี่ยงล้มละลายหรือไม่ ติดกับดักหนี้หรือเปล่า เงินกีบอ่อนค่าเงินเฟ้อพุ่งสูงค่าครองชีพของคนลาวในประเทศลาวสูง ค่าแรงรายได้ต่ำวันนี้มีความคืบหน้าในเชิงของความเห็นเพิ่มเติมเพราะว่ามีรายงานล่าสุดที่ออกมาจาก World Bank หรือว่าธนาคารโลกพูดถึงเศรษฐกิจของลาวนะครับในมุมบวกก็คือ World Bank ออกมาประเมินว่าเศรษฐกิจลาวอยู่ในแนวโน้มภาวะของการฟื้นตัว แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งธนาคารโลกก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจลาวยังต้องเผชิญกับความท้าทายหลายต่อหลายเรื่อง
คนลาวแทบน้ำตาไหล เมื่อเห็นคนไทยพูดถึงเศรษฐกิจในลาวตอนนี้เป็นยังไง สวัสดีครับ กลับทักทายสบายดี กลับทักทายสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้เห็นคลิปซึ่งมาเนาะครับ มีช่องข่าวเนาะครับของประเทศไทยเพิ่นได้ออกมาวิเคราะห์พี่น้องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในลาวในยุคปัจจุบันเนาะ ก็คือแบบค่อนข้างว่าหนักหนานะพี่น้อง แบบโอ้โห ตามที่บ่าวนุนะ แบบเป็นคนลาวผู้หนึ่งเนาะพี่น้องที่มาอยู่ในประเทศลาวเลย กล้าฟันธงเนาะพี่น้องว่าเศรษฐกิจค่อนข้างว่าหนักหลาย แล้วก็ย่ำแย่หลายพี่น้อง ค่อนข้างว่าหนักหลาย ในการที่ว่าเฮาเห็นนั่นแหละในมุมต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารพี่น้อง ร้านสินค้าที่ว่ามันแพงเนาะครับ สินค้าแพง ค่าเงินค่อนข้างว่าเฟ้อหนักพี่น้อง ค่าเงินลาวเนาะ หรือว่าเงินกีบอ่อนค่า แล้วก็หลายๆเรื่องเนาะ ก็คือยังมีแหละพี่น้อง ยังมีคนบางกลุ่มเนาะพี่น้องที่ว่าบอกว่าเศรษฐกิจในลาวยังสบายๆเนาะ คนลาวยังชิวๆนะ บ่าวนุบอกกล้าเว้าได้เลยนะพี่น้องว่าสำหรับคนที่ว่าเศรษฐกิจดีเนาะ ก็คือคนที่แบบร่ำรวยแล้ว ร่ำรวยแล้วมีเงินมีคำ อันนี้แบบมีสองมุมพี่น้อง มุมหนึ่งก็คือคนรวย มุมหนึ่งก็คือคนทุกข์ยากไร้พี่น้อง ที่เฮาเห็นหั้นแหละ หลายๆคนเนาะ เห็นแบบช่องยูทูบเบอร์ หรือว่าเขาเจ้าไปถ่ายเกี่ยวกับคนทุกข์คนยากนะพี่น้อง อันนี้บอกได้เลยเนาะว่าเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนี่ก็คือค่อนข้างว่าอยากฝืดๆพี่น้อง อยากหนักๆสมควรอยู่ โอเคครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคลิปของพี่คนไทยเพิ่นออกมาวิเคราะห์เนาะพี่น้องว่าเศรษฐกิจแบบค่อนข้างว่า โอ้โห ไปฟังเบิ่งกะรู้สึกแบบน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย นี่ค่อนข้างว่าเศรษฐกิจแบบค่อนข้างว่าหนักสมควร ก็ก่อนอื่นเนาะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปทั้งสองอันนั้น ข่าวทูเดย์พี่น้อง ข่าวทูเดย์เนาะ ก็คือบ่าวนุจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมคลิปต้นฉบับเนาะของเพิ่นได้ครับว่าเป็นจั่งใดเรื่องราว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนพี่น้อง จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ โดยการกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวนุเนาะครับเนาะ โอเคครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้องว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาอย่างไร Let's go.
ข้ามจากชายแดนพรมแดนฝั่งตะวันตกของไทย มาที่ชายแดนพรมแดนฝั่งตะวันออกของไทยบ้างนะครับ เรากำลังพูดถึงประเทศลาว เรากำลังพูดถึงเศรษฐกิจลาว ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ World Wide Life พูดถึงมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะพยายามหารายละเอียดเก็บรายละเอียด เมื่อเห็นความคืบหน้าสำคัญสำคัญก็จะหยิบมารายงานให้ทราบกัน ในช่วงที่ผ่านมาเราพูดถึงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจลาวใช่ไหมครับคำที่ถูกใช้แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสี่ยงล้มละลายหรือไม่ ติดกับดักหนี้หรือเปล่า เงินกีบอ่อนค่า เงินเฟ้อพุ่งสูง ค่าครองชีพของคนลาวในประเทศลาวสูง ค่าแรงรายได้ต่ำ วันนี้มีความคืบหน้าในเชิงของความเห็นเพิ่มเติมเพราะว่ามีรายงานล่าสุดที่ออกมาจาก World Bank หรือว่าธนาคารโลกพูดถึงเศรษฐกิจของลาวนะครับ ในมุมบวกก็คือ World Bank ออกมาประเมินว่าเศรษฐกิจลาวอยู่ในแนวโน้มภาวะของการฟื้นตัว แต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง ธนาคารโลกก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจลาวยังต้องเผชิญกับความท้าทายหลายต่อหลายเรื่อง ความท้าทายหลายต่อหลายเรื่องนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกัน เพราะว่าเพจข่าวธุรกิจของสำนักข่าว Today Today Biz View ก็ได้ให้ข้อมูลในเชิงรายละเอียดไล่เรียงให้เห็นภาพ หลายคนเห็นภาพอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าอาจจะประติดประต่อยังไม่สมบูรณ์ ปรากฏว่า Today Biz View เขียนบทความแล้วก็ประติดประต่อเรื่องนี้ให้สมบูรณ์มากขึ้น ว่าความท้าทายที่ลาวกำลังเผชิญคืออะไรบ้าง มุมหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจตรงๆเลยครับ เรื่องเงินเรื่องทองการเงินการคลังภาวะหนี้ต่างๆ แต่อีกมุมหนึ่งที่เห็นภาพชัด ก็คือเรื่องคน ก็คือเรื่องความหวังของคนที่จะเป็นผลกระทบใหญ่ตามมาต่อเศรษฐกิจลาวนะครับ ค่อยๆว่าไปในรายละเอียดนะครับ เริ่มจากการประเมินของธนาคารโลกก็ได้ครับ การประเมินของธนาคารโลกออกมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ชี้ว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือว่า GDP ของเราในปีนี้น่าจะอยู่ที่ 3.7% นะครับ เป็นตัวเลข GDP ปีนี้ที่มากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วอยู่ที่ 2.7% ธนาคารโลกเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมากกว่าปีนี้ด้วย ธนาคารโลกบอกว่าปีหน้าน่าจะอยู่ที่ 4.1% แม้ว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจปีนี้ของเราจะสูงกว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกไป และปีหน้าธนาคารโลกก็คิดว่าเศรษฐกิจเราจะเติบโตมากกว่าปีนี้ด้วย ก็คือมีการเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะประสิทธิภาพจากการท่องเที่ยว ภาคการขนส่ง แล้วก็โลจิสติกส์ในลาว แต่ถึงอย่างนั้นธนาคารโลกก็ชี้นะครับว่าเศรษฐกิจลาวยังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกหลายเรื่องครับ ซึ่งหลายเรื่องที่ว่าก็ยังเป็นความกังวลเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูง หนี้ต่างชาติ หรือแม้กระทั่งภาวะขาดแคลนแรงงาน ธนาคารโลกยอมรับครับว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจล่าสุดของลาวต่ำกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับพร้อมทั้งชี้ว่าภาวะเงินเฟ้อสูงในลาวอาจส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพและต้นทุนการดำเนินธุรกิจในลาวและยังส่งผลให้พฤติกรรมการฝากเงินลดลงด้วย อีกทั้งยังทำให้เกิดความเสี่ยงว่าคนลาวจะตกอยู่ในภาวะยากจนมากขึ้น รายงานของธนาคารโลกยังพยายามอธิบายโดยพุ่งเป้าไปที่สถานการณ์เงินกีบของลาวที่อ่อนค่า โดยมูลค่าเงินกีบของลาวตกลงไปถึง 29% เมื่อเทียบกับเงินบาทและตกลงไป 21% เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐปัจจัยเหล่านี้ได้นำไปสู่ความต้องการ ที่ไม่สัมพันธ์กัน ก็คือ คนลาวมีความต้องการที่ไม่สัมพันธ์กันระหว่างต้องการเงินกีบกับต้องการเงินสกุลต่างประเทศพอเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมาก็จะส่งผลกระทบไปสู่เศรษฐกิจลาวด้วยอเล็กซ์ เครเมอร์ผู้จัดการของธนาคารโลกประจำประเทศลาวให้ความเห็นเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับโดยชี้ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นผลกระทบทางลบต่อเศรษฐกิจลาวก็คือเรื่องอัตราการเก็บภาษีที่ต่ำครับเขาบอกว่ารายได้จากการเก็บภาษีที่ต่ำส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจลาวพร้อมเสนอให้ลาวปรับการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น 10% รวมถึงปรับโครงสร้างภาษียาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งควรหารายได้เข้ารัฐเพิ่มเพื่อนำเงินมาลดรายจ่ายประชาชนโดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวกับการศึกษาและสาธารณสุข ก่อนหน้านี้รัฐบาลลาวเพิ่งออกหลายมาตรการเลยนะครับเพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางการเงินการคลังของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการค่าใช้จ่ายภาครัฐรัดเข็มขัดนั่นแหละครับ รวมทั้งอีกด้านหนึ่งก็ต้องหารายได้เพิ่มเข้ามาด้วยจนทำให้ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้รัฐบาลลาวมีรายรับมากกว่ารายจ่าย แม้ครึ่งปีแรกรัฐบาลลาวมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายแต่ความกังวลก็ยังมีอยู่ครับความท้าทายก็ยังมีอยู่เพราะว่ายังมีเรื่องของภาระหนี้ต่างชาติซึ่งอยู่ในอัตราที่สูงส่งผลทางอ้อมให้รัฐบาลต้องรัดเข็มขัดงบประมาณ ก็คืองบประมาณที่เคยจ่ายในด้านต่างๆเนี่ยก็ต้องประหยัด มากยิ่งขึ้นเพื่อเอาเงินมาจัดการเรื่องของหนี้ต่างๆนี่ครับและปรากฏว่างบประมาณที่รัฐไปรัดเข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นงบประมาณด้านการศึกษา และก็สาธารณสุขในลาวครับ มีตัวเลขระบุถึงขั้นว่าเดิมทีเนี่ย รัฐบาลลาวเคยทุ่มงบประมาณด้านการศึกษาและสาธารณสุขรวมกันคิดเป็น 4.9% ต่อ GDP เมื่อปี 2013 แต่ว่าปีนี้งบประมาณการศึกษาและสาธารณสุขลดลงจาก 4.9% เมื่อปี 2013 เมื่อ 10 ปีที่แล้วเหลือแค่ 2.3% ในปีนี้ หายไปครึ่งๆเลยครับสำหรับงบประมาณด้านการศึกษาและก็ด้านสาธารณสุข นี่คือสิ่งที่ธนาคารโลกออกมาพูดถึงเศรษฐกิจลาวล่าสุดนะครับ ขณะเดียวกันอย่างที่บอกครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอยากชวนทุกคนไปดูบทความของ Today Biz View เป็นบทความที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และเป็นบทความที่ทำให้เราปะติดปะต่อภาพสถานการณ์ ในลาวมากขึ้นจริงๆ บทความนี้บอกว่าลาวจ่ายหนี้ไม่ไหวหรือไม่เศรษฐกิจเสี่ยงล้มละลาย ผู้คนในประเทศสิ้นหวัง บทความของ Today Biz View บอกแบบนี้ครับบอกว่าสถานการณ์ของลาวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยกำลังเผชิญหนี้สาธารณะในระดับวิกฤตเมื่อมองไปที่หนี้เงินกู้ของประเทศที่สูงถึง 122% ของ GDP โดยในตอนนี้ลาวเป็นประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงเป็นอันดับที่ 9 ของโลกตามข้อมูลกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF โดยจำนวนก้อนหนี้ทั้งหมดมากกว่าครึ่ง มีจีนเป็นเจ้าหนี้นะครับ เรื่องนี้พูดกันมานานแล้วนะครับ นี่คือคำว่ากับดักหนี้ จากจีนหรือไม่ เป็นเรื่องที่เราพูดกันว่านี่เป็นกับดักหนี้ทางการทูตหลังจากที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนโครงการก่อสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลายโครงการ ซึ่ง เราไปดูกันนะครับว่า โครงการที่ว่าคืออะไรบ้างค่อยๆย้อนกันไปครับโดยโครงการก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่ลาวได้รับทุนสนับสนุนจากจีนก็คือโครงการรถไฟเชื่อมต่อเมืองคุนหมิงทางตอนใต้ของจีนกับเวียงจันทร์ของลาวมูลค่าโครงการ 5,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบ 200,000 ล้านบาทรถไฟจีนลาวนั่นแหละครับโครงการนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ของจีนกับโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือที่เรียกกันว่า Belt and Road Initiative ที่เปิดตัวเมื่อปี 2556 เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศต่างๆเพื่อเชื่อมต่อเส้นทางการค้าระหว่างเอเชียยุโรปและแอฟริกาเข้าด้วยกันนะครับ โครงการ Belt and Road Initiative เนี่ยเป็น แผนการลงทุนระยะยาวของจีนที่เสนอต่อนายทุนให้เงิน กู้ยืมแก่ประเทศต่างๆเพื่อใช้ในการก่อสร้างในประเทศนั้นๆโดยลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่กู้ยืมเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากจีนเพื่อใช้เป็นเงินทุนสร้างรถไฟทางหลวงเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับ จีนนั้นลงทุนการเงิน 70% ของมูลค่าโครงการส่วนที่เหลือลาวรับผิดชอบซึ่งระหว่างกระบวนการก่อสร้างเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวปรากฏว่าก็ร่อยหรอลงไปด้วยเพราะว่าต้องไปแบ่งไปจ่ายหนี้ที่ติดค้างจีนเอาไว้ขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็ยังซ้ำเติมด้วยนะครับทำให้ลาวเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อราคาอาหารและพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นรวมทั้งค่าเงินกีบของลาวอ่อนค่าที่สุดในรอบ 20 ปี สภาพตอนนี้จึงทำให้ลาวกำลังเผชิญวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่ ก้อนหนี้มีมูลค่า 1,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเริ่มมีความกังวลว่าหนี้ก้อนนี้ ลาวจะจ่ายได้หรือไม่ นักวิเคราะห์ในต่างประเทศมีความกังวลครับว่าวิกฤตหนี้ในลาวอาจจะใหญ่เกินกว่าที่คิดเอาไว้ และอาจจะนำไปสู่ ภาวะเศรษฐกิจลาวที่ล่มสลายหรือไม่ สิ่งที่ต้องรีบคือลาวต้องเร่งทำข้อตกลงลดหนี้สินอย่างจริงจังกับจีน เพื่อที่จะสามารถชำระหนี้ในระยะยาวได้ดีขึ้น โดยนอกจากเงินที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นเงินที่จมอยู่กับโครงการรถไฟลาวจีนแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าย้อนไปดูปัญหาหนี้สาธารณะของลาว ก็อาจจะมองได้ว่าหนี้สาธารณะของลาวเป็นปัญหาที่สะสมมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้า ย้อนไปตั้งแต่การที่ลาวมีโครงการสร้างเขื่อนจำนวนมาก โดยได้รับทุนสนับสนุนจากต่างประเทศครับ ตามวิสัยทัศน์ที่ลาวจัดสถานะของตัวเองว่าต้องการเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนและเอเชีย ส่งออกพลังงานไฟฟ้าไปขายประเทศต่างๆในภูมิภาค แต่ว่าต่อมาบริษัทผลิตไฟฟ้าของรัฐ มีหนี้ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อขาดเงินทุนลาวก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้สัมปทาน 25 ปี กับบริษัทที่มีสัดส่วนชาวจีนถือหุ้นจำนวนมาก เพื่อจัดการโครงข่ายไฟฟ้าส่วนใหญ่ในประเทศ รวมถึงการควบคุมการส่งออกด้วย นี่ก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ คนจำนวนไม่น้อย มองว่าลาวกำลังเผชิญกับกับดักหนี้ แล้วอาจจะเป็นกับดักหนี้ที่ใหญ่ เกินกว่าลาวจะรับได้ เป็นกับดักหนี้ที่จะทำให้นำไปสู่เศรษฐกิจ ของลาวที่ล่มสลายหรือไม่ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นไปแล้ว ว่าความมั่นคงของลาว ยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนสองเรื่องแล้วนะครับ ขณะเดียวกันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวิกฤตหนี้ของลาวต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินการทุน เศรษฐกิจภาพใหญ่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่กำลังบานปลาย จนผู้คนในประเทศลาวรู้สึกสิ้นหวัง สิ่งหนึ่งที่มีการสะท้อนออกมาเป็นรายงานของ BBC ครับ BBC ลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็พูดคุยกับคนลาวที่มองว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขารู้สึกไม่มั่นคง ผู้คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กำลังตั้งคำถามและก็ไม่เชื่อมั่นกับรัฐบาล ตลอดจนเกิดข้อวิจารณ์ถึงอำนาจอิทธิพลของจีนในลาวด้วย รายงานของ BBC ชิ้นนี้ระบุว่าคนรุ่นใหม่ในลาวกำลังรู้สึกสิ้นหวัง โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z หรือว่า Gen Z เนี่ยแหละครับ เริ่มไม่เห็นอนาคตตัวเองในประเทศบ้านเกิด และคิดที่จะหาทางโยกย้ายไปใช้ชีวิตทำงานในต่างแดนมากขึ้น กลุ่มคนผู้สูงวัยก็ใช้ชีวิตแบบหาเลี้ยงชีพให้รอดไปวันๆ คนหนึ่งกล่าวว่าความรู้สึกท้อแท้ในหมู่คนรุ่นใหม่ ของลาวเนี่ยต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนเลย นี่เป็นคำพูดของตัวแทนจากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNDP ที่ประจำในลาวที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับ ขณะที่ นักวิเคราะห์ฝั่งไทยก็พูดถึงสถานการณ์เศรษฐกิจลาวไว้น่าสนใจนะครับ บทความของ Today Biz View ชิ้นนี้อ้างความเห็นของคุณณัฐนิชา เทพพรพิทักษ์เป็นนักเศรษฐศาสตร์จาก KKP Research ของเกียรตินาคินภัทรวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าลาวมีหนี้สินต่างประเทศสูง และเงินสำรองระหว่างประเทศไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้เหล่านั้นคืน เศรษฐกิจลาวจะล่มหรือไม่ ตัวแปรสำคัญขึ้นอยู่กับประเทศจีนที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของลาว ที่ผ่านมามีการผ่อนผันชำระคืนหนี้ให้ลาวมาตลอดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าเราคาดว่าจีนจะยังคงให้ความช่วยเหลือลาวต่อไปนะครับ แต่ก็เป็นความเสี่ยง หากในอนาคตจีนเปลี่ยนท่าที ก็อาจส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของลาว และลาวอาจจะต้องไปหาทางออกด้วยการขอรับความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการจากองค์การระหว่างประเทศก็ได้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าหลายคนมองว่ามันอาจมีผลต่อไทยด้วย แม้ว่าผลกระทบต่อไทยที่คาดว่าจะเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ เพราะว่าไทยส่งออกสินค้าไปยังลาวเพียงแค่ 1-2% ของ GDP เท่านั้น ขณะที่การซื้อไฟฟ้าจากลาวก็ทำเป็นสกุลเงินบาท และไทยก็ไม่ได้ขาดแคลนพลังงาน อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงที่ต้องจับตามากที่สุด คือความเสี่ยงการผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรสกุลเงินบาทที่ลาวมาระดมทุนในไทย โดยเฉพาะในอีก 2 ปีข้างหน้า จะมีปริมาณพันธบัตรครบกำหนดค่อนข้างมาก และลาวนั้นอาจเผชิญความยากลำบากมากขึ้น ในการระดมทุนใหม่เพื่อนำเงินไปชำระกับเจ้าหนี้นะครับ นี่คือสถานการณ์เศรษฐกิจในลาวที่ชวนคุยกันนะครับ เป็นประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่งประเทศที่ต้องจับตา
เอาละครับพี่น้องเนาะได้เห็นได้ชมนำกันน่ะถือว่าตามที่เราเว้าเนาะพี่น้องตามที่แบบเนื้อเรื่องที่เพิ่นเว้าไปก็บ่าวนุบอกเลยว่าหลายๆเรื่องเนาะที่พี่เพิ่นเว้าออกมานั่นแม่นเบิดเลยพี่น้องเนาะเรื่องราวที่แบบว่าคนลาวบางคนเนาะพี่น้องแบบว่าสำหรับคนเนาะพี่น้องที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำจั่งซี้แบบใช้ชีวิตไปตามวันๆอีหลีเด้อพี่น้อง แบบมันจักสิหาหยังหั้นนะบางคนเนาะ สำหรับบางครอบครัวที่แบบหาเช้ากินค่ำ หาเฮ็ดไร่ไถนาพี่น้อง ก็คือแบบอยู่แบบตามวิถีชีวิตอีหลี อยู่ตามไร่ตามมีอีหลี ก็คือแบบบ่กล้าดิ้นรนไปหลายเนาะ เพราะว่าดิ้นรนไปมันก็หลายๆคนนั่นแหละ ตามที่เราเห็น ตามที่ในบ้านบ่าวนุนี่แหละ หลายๆคนก็หาส่ำพออยู่พอกินพี่น้อง มันแบบค่อนข้างว่าสิไปเฮ็ดงานมันก็คือสิแบบอยู่ลาวมันก็ค่อนข้างว่าเงินเดือนมันก็ประมาณนั้นนะพี่น้อง ก็ต้องได้ดิ้นรนน่ะเนาะ การที่ว่าถ้าว่าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮานี่มันค่อนข้างว่า ถ้าว่าเวียกที่แบบธรรมดาเนาะพี่น้อง กรรมกรทั่วไปก็คือเงินเดือน 2-3 ล้านกีบก็ 3-4 พันเนาะพี่น้อง 4-5 พันนี่แหละ ถ้าว่าอยากให้สูงๆ กว่านี้ก็คือไปเฮ็ดเวียกที่ค่อนข้างว่าหลายอย่างพี่น้อง เวียกหลายอย่างก็คือต้องหาเวียกเฮ็ดอีกประมาณสองสามเวียกเนาะ เพื่อเสริมกัน ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ เรื่องราวมื้อนี้ก็คือตามที่แบบพี่คนไทยเพิ่นมาแนะนำหั้นนะพี่น้อง ว่าเหตุผลหลายๆ อย่างเนาะ ที่ว่าเฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮามันค่อนข้างว่าเฟ้อหนักเนาะพี่น้อง ก็คือหนึ่งมาเนาะ กับดักหรือว่าเป็นการยืมเงินกู้เนาะพี่น้อง ของประเทศจีนที่ว่ามาสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะพี่น้อง อยู่แขวงเวียงจันทน์นั่นแหละ ที่ว่ามีการเชื่อมระหว่างประเทศก็คือจีนกับลาวเนาะพี่น้อง มีการเชื่อมกัน ก็คือแบบผลประโยชน์เนาะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างว่าได้หลายมุมเนาะ บางครั้งก็คนลาวก็ได้ประโยชน์นำอยู่ แต่ว่ามันก็ผลเสียมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าให้เลือกนะ การที่ว่ามีรถไฟฟ้ากับการใช้ชีวิตแบบในมุมมองแบบเก่าๆ เนาะพี่น้อง ที่ว่าเคยอยู่แต่ก่อน บ่าวนุขอเลือกในมุมมองเก่าๆ ดีกว่า ที่แบบมันใช้ชีวิตไปตามแบบโอเคนะพี่น้อง เศรษฐกิจแต่ก่อนก็คือแบบกล้าเว้าเลยว่าพอโตพี่น้อง ก็คือแบบสามารถเลี้ยงตัวเองได้เนาะ ก็คือยุคปัจจุบันนี้มันก็ค่อนข้างว่าอยากหนักๆ อยู่พี่น้องเนาะ แต่ก็จั่งใดก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้อง เบิ่งอีกเนาะว่าสิเป็นจั่งใดในอนาคต แต่ว่าสำหรับคนลาวหลายๆ คนเนาะพี่น้อง ก็คือการที่ว่าจะเอาตัวรอดได้เนาะ ก็ต้องได้มุ่งหน้าไปประเทศไทย หลายๆ คนก็ไปทำงานอยู่ไทยแหน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทำงานอยู่ต่างประเทศแหน่ หลายๆ บ่อนนั่นแหละ ที่ว่ามันเงินมันค่อนข้างว่าค่าแรงมันสูงกว่า จั่งใดก็สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย เกิดมาชาติเดียวก็มีแต่ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องลุยต่อไปเนาะ สิเป็นจั่งใดก็อย่ามัน โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจเนาะ ในการกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย